I've created a
ก็สวัสดีครับคนดู ฝากช่องแทนวันวอด้วยนะครับ ก็พอดีว่างอะนะ ก็เลย เอาไงดีว่าจะนอนก็ไม่ได้นอน ทำรถดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปทำ เจ้าของรถคันนี้แม่งไปไหนไม่รู้เนี่ย เดี๋ยว นี่นะครับ ก็ ติดลำอ่ะ ไม่เสร็จสักที ก็จะมาให้ดูไอ้เจ้าแดงของผมก็ได้อ่ะ ไม่รู้จะทำอะไรคลิปนี้ก็ แบบว่า หัดทำอะเนาะ คือเราไม่รู้ว่าจะทำอะไรก็เลย ลองทำดูขำๆไปดูไอ้คันแดงกัน ลองมา หงายท้องนะครับ ก็ ประมาณนี้ ไม่รู้ว่าผีเข้าผีออกไปใส่เบาะปาดโอ้ เสียทรงรถหมด แล้วก็มาดูชั้นเครื่องมือนะ เรียงไว้แป๊บเดียว แม่ง เละ ดูมันกองอยู่ตรงเนี้ย เอาเป็นว่าพรุ่งนี้หรือวันไหนดีกว่า เอาวันอื่นดีกว่า เดี๋ยววันหลังผมจะมาประกอบ ถ่ายให้ดู นี่ไม่ได้ประกอบสิ ยกเครื่องขึ้นรถ สเต็ปเครื่องก็จะเป็น53ชักเดิม ของเคย คาร์ดแข็งมากอะจริงๆ โคตรแข็งอะ โดดเป็นกบแน่นอน รอดูคลิปได้เลย แล้วเราจะเอาไอ้เจ้านี่ออกไปเทสกัน ก็ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่อง YouTube แทนวอนวอ
ผมจะทำคลิปใหม่มาเรื่อยๆนะครับ
ไปแล้วนะคะ
ใจฉันเดียวได้เวลาที่ฉันนั้นขาดเธอ รักดีๆแบบนี้ฉันนั้นก็คงไม่อาจเจอ